วันธรรมดา Challenge มาแข่งกันเที่ยวทั่วไทยในวันธรรมดา สบายกว่าเยอะ ราคาก็ถูกใจ ไปแล้วไปต่อไม่ต้องรอเสาร์อาทิตย์ ได้ไปเที่ยวที่ใหม่ๆ แบบไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไงอ่ะ ยิ่งเที่ยวก็ยิ่งได้ไง
ได้อะไรอ่ะ
ก็ยิ่งได้ลุ้นอีก สาม ต่อ ตอนที่ หนึ่ง รับสิทธิ์ซื้อ voucher ที่พักหรูในราคาหลักร้อยเพียงลงทะเบียนวันธรรมดา Challenge หนึ่งพัน คนแรก ต่อที่ สอง สะสมเที่ยววันธรรมดาครบ สอง คืนลุ้นรางวัลทุกสัปดาห์ ทองคำหนึ่งบาท โทรศัพท์มือถือ Oppo และตั๋วเครื่องบินเที่ยวทั่วไทย ต่อที่ สาม ใครเที่ยววันธรรมดาสูงสุด สาม อันดับแรกรับเลยทุนท่องเที่ยว หนึ่งแสน บาท ตั๋วเครื่องบินบินฟรี หนึ่ง ปี บัตรเติมน้ำมันและประกันอุบัติเหตุมูลค่ารวมกว่า ห้าแสน บาท แข่งกันเที่ยวยิ่งเที่ยวก็ยิ่งได้ ไปเที่ยวกันเลยพวกเรา วู้วันธรรมดา Challenge ลงทะเบียนด่วนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วันธรรมดาชาเลนจ์ ดอท คอม วันนี้ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่าลืมนะครับ ใส่แมสล้างมือเที่ยวปลอดภัยไปวันธรรมดา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย